คือจั่งฝนสิตก ขอบคุณหลายเด้อครับผม อีกจัก 3 นาที ผมก็ลงแล้ว จนโดนได้มาขึ้นไลฟ์ครับ บ่ค่อยมีลม ว่าบ่ได้ขึ้นไลฟ์ดู ขี่รถมานี่ก็นัดกันกับช่างไว้ว่าสิไปทำรั้ว ตัดไม้ยูคาล้มใส่รั้วเขา ก็ว่าสิไปซ่อมมื้อนี้ล่ะ นัดกับช่างเขาไว้แล้ว ช่างเขานัดว่าประมาณจัก 9 โมง 10 โมงเขาจั่งสิมา ก็เลยมาขึ้นไลฟ์เล่นๆ ก่อน ขึ้นไลฟ์รอเบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยโทรมาตามเนาะ ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ท่านใดเคยผ่านแล้วก็เป็นคือผมบ่ครับผม ของผมนี่ ของผมเหรียญรถทุกมื้อเลย แต่ผ่านมาพอเข้าไปเบิ่งหลังบ้านแล้ว คลิปมันมีคลิปติดเหลืองกับติดแดง คลิปตั้งแต่สมัย ก็ผ่านมาแล้วประมาณปีกว่าๆ แล้วครับผม ติดแดงมีสองคลิป ผมเข้าไปลบอยู่มื้อเช้านี่ ตอนแรกก็เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันติด มันเพิ่งสิมาติดแดง เพราะผมก็บ่ได้เข้าไปดูดอก ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองครั้ง เข้าไปเบิ่ง เข้าไปตรวจสอบเบิ่ง นี่มันติด แต่ก่อนมันจะติดเหลือง ติดเหลืองอยู่สี่คลิปห้าคลิป ว่าเป็นคลิปสั้น คลิปสั้นสามคลิป คลิปยาวสองคลิป พอดีช่วงเช้าก็เฮ็ดหยังแล้วก็เลยลองเข้าไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ติดแดง มีแดงอยู่สองคลิป ผมก็ลบออก นี่ ก็รอเบิ่งว่าเหรียญสิลดอีกบ่ คลิปที่ติดแดงก็เป็นคลิปที่แห่เทียนครับผม แห่เทียนเข้าพรรษา มันก็บ่มีภาพอิหยังหลายเรื่องพอที่ได้ติดแดง ก็งงคือกันล่ะ เป็นหยังคือติดแดงได้ <laughs> หัวเราะมา ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม เดี๋ยวผมสิขออนุญาตลงก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณคุณสูครับผม ขอบคุณน้องท็อป ขอบคุณทำเอง ขอบคุณคุณแพรยดาครับผม ขอบคุณพ่อน้องบอล ขอบคุณคุณสุ ขอบคุณน้องถา ขอบคุณคุณบัวผันนะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับผมที่ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ขออนุญาตลงก่อนเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตลงก่อนเด้อครับผม